เอาอยู่กับช่างบอย
สวัสดีครับผมชื่อบอยครับ
โอ
นี่
้
จะมาแนะนำ
ฮะ
ปั๊มไดโว่ 1,500 วัตต์ 5 นิ้วจากร้านช่างดำนะครับ
ตัวนี้ลูกค้า สั่งเป็นปั๊ม5 นิ้วนะ
ครับผม
ต่อสาย10 เมตร
ครับ
มีเบรกเกอร์ด้วยใช่ไหม
มีครับมี
เอามาดูหน่อยสิ
เกอร์อยู่นี่ครับ
โอ้มาตรฐานนะ
มาตรฐานเลยครับ
มีเบรกเกอร์สำหรับ ป้องกันพวก ความชื้นนะ
ครับผม
ป้องกันน้ำป้องกันแดดป้องกันฝนนะ
ครับและการมดด้วย
โอ้ กันหมดด้วยเดี๋ยว เราจะทำการทดลอง
ครับผม
ว่าประสิทธิภาพของเขาใช้ดีหรือไม่อย่างไร ไปกับช่างบอยนะ
ไปเลยครับ มา เหยียบสายที่ บ่อน้ำแล้วเลย
รุ่นนี้นี่มีใหญ่กว่านี้ไหม
มีครับมี6 นิ้วก็มีครับผม
6 นิ้วเลยอ่ะโอ้โห
ครับ 1,500 วัตต์เหมือนกันครับผม
1,500 วัตต์6 นิ้วฮะ
ครับ
เอาแต่ว่าเราจะมาดูแค่5 นิ้วก่อนครับผม ตอนนี้แดดก็ถือว่าไม่แรงเท่าไหร่นะ
ไม่แรงเท่าไหร่ครับ
ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ
ลมตกนิดนึง
เอาเราจะทดลอง กี่แผง
3 แผงครับผม
3 แผงเลยนะตัวนี้รองรับถึง3 แผงเลยนะ เอา นี่ครับ นี่มีระบบเบรกเกอร์นะนี่เอาเปิดแล้วไฟเขาแล้วนะ
เปิดนะครับ โอ้โห
เอา โอ้ แรงไม่แรงครับทุกคนดูเอานะนี่โอ้ย เหลือนะครับผมนี่ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด
แรงมากครับ
ช่างบอยการันตีนะ
การันตีครับ
รับประกัน
ใช้งานได้ดีจริง
กี่เดือน
รับประกัน3 เดือนครับ
สุดจัดเลยฮะ
ครับผม
<laughs> เอาโอเคโอเค เอาปิดเบรกเกอร์หน่อย ปิดสวิตช์หน่อย นี่โอ้โห
สบายแกคุกเข่าซะแบบ
รุ่นใหม่นี่สุดยอดครับผมนะ
พอฉัน
มีเบรกเกอร์ควบคุมนะผมนี่ครับรองรับถึง3 แผงนะทุกคน ตัวนี้
เที่ยว
2 แผงขึ้นไปเนาะถ้า 1,500 วัตต์นะ
ครับ2 แผงขึ้นไปครับผม
2 แผงขึ้นไป
ครับ
ใครอยากได้ชุดนี้นะครับผมโทรมาครับผม 0808432910 ครับ นะตัวนี้จัดส่งให้ลูกค้า101นะฮะ นี่เหมาะเลยครับผมสาย10 เมตรต่อกล่องเบเกอร์ในตัวนะครับ
ไม่
นะ
ง้อน้ำมันครับผม
ไม่ง้อน้ำมันครับผมไม่ง้อไฟฟ้านะ
ไม่ง้อไฟฟ้าด้วย
โซลาร์เซลล์ล้วนๆนะผม
ใช้แต่แสงแดดครับ
เอานึกถึงช่างบอย
ครับผม
ช่างบอยก็ทักกันมาได้เนาะ
ครับผม
ช่างบอยอยู่ทุกวันไหมนี่
อยู่ทุกวันครับ
อยู่ทุกวันนะครับโอเคโอเคสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับผม